นี่ก็เป็นจักรยานที่เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูกันชัดๆ ก็เป็นเหมือนตามที่สเกจไว้นะครับ แล้วก็ ผมลองขยับเข้ามาดูนะฮะ ก็ข้างบนนี้ก็มีข้างบนนี้ก็จะมีสติกเกอร์ที่แปะไว้ที่ออกแบบไว้ ที่ตะเกียบก็จะมีนะตรงนี้ จริงๆผมใจร้อนไม่หนึ่งลายรอยเยอะไปหมดเลย แล้วก็ นะฮะ ก็พ่นเคลียร์หรือว่าแลกเกอร์ทับไว้อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะ ข้างหลังก็จะเป็น ตะเกียบ หลังเนี่ยสีดำ นะฮะ มีรอยสติกเกอร์ตามที่ออกแบบไว้เป๊ะๆตรงนี้ก็มี ใต้นี้ก็มีจริงๆตรงนี้นะฮะ ก็จะมีอยู่ ส่วนตรงนี้ผมมาใช้ยางรองไว้เพราะว่า เดี๋ยวสีไปโดนเฟรมก็สีจะลอกอีก เรื่องเยอะเหลือเกินส่วนข้างล่างก็เป็นจานธรรมดา สีดำก็ โดยรวมก็ไม่มีอะไรก็เป็นรถถูกๆคันหนึ่งที่เอามาทำสีใหม่ให้มันสีเจ็บๆสวยงามก็ เฟรมเหล็กนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆอยากมีโอ้ยนี่สีติดแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเพื่อนอยากมีก็ลอง หามาเลยก็ได้ครับถูกๆเมื่อเฟรมนี้ผมซื้อมาเก้าร้อยบาทเองนะฮะ ไม่แพงมากนะฮะ ก็ ส่วนล้อก็เป็นล้อเก่าสังเกต ได้จากไอ้นี่นะฮะ ก็ยังเป็นหัวใหญ่อยู่เลยแล้วก็สนิมขึ้นหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เอาไปขึ้นซี่ลวดใหม่ก็ ใช้บิวของเก่านะฮะก็คอก็เป็นคอจุ่มนะฮะ ซื้อมาสองร้อยกว่าบาทสามร้อยบาทสองร้อยเบรกเนี่ย สองร้อยเหมือนกัน หน้าสองร้อยกว่าบาทนะฮะก็คันนี้ไม่กี่บาทแล้วฮะ อ่าอันนี้ก็ เบรกนี่ก็หน้าสองร้อยหน้าหลัง ส่วน ตัวนี้ก็น่าจะสักสามร้อยห้าสิบถ้าจำไม่ผิด อืม คู่ละคู่ละสามร้อยห้าสิบไฟนี่ก็สามร้อยกว่าบาทอันนี้อันนี้แพงหน่อยห้าร้อย นะ วัดใหม่วิ่งไปหนึ่งพันหกร้อย กว่าโลนะ แต่ไอ้ไมล์ยี่ห้อนี้ไม่รู้ทำไมตัววัดแคลอรี่ผมมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เลย ส่วน ไฟท้ายนะก็ของ Bontrager หรือไงเนี่ยเออก็ ซื้อดีหน่อยยี่ห้อดีหน่อยก็สี่ร้อยบาท แต่ก่อนใช้ของห่วยแล้วมันของยี่ห้อไม่ค่อยไม่ยี่ห้อมัน ชอบพังง่ายส่วนนี้ก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น single speed นะฮะแบบฟรีฮะ อ่าส่วนข้างนี้เป็น fix เนี่ย คราวนี้มาดู อุปกรณ์ที่ใช้ก็ลองแนะนำดู อันนี้มีน้ำยาลอกสีซื้อมาแปดสิบบาทนะฮะแปดสิบบาทในราคาอยู่ข้างบนมองไม่เห็น บอสนี่ Paint Removal นะก็เอาไว้เนี่ยก็ต้องใช้กับเกียงนะฮะเอาเกียงไว้ลอกนะตอนนี้รูปเกียงอยู่ ก็ เอาเกียงไว้ปาดสีออกนะครับหลังจากที่ เราเอาน้ำยานี้ปาดลงไปแล้วก็เนี่ยฮะ ของบอสนี่นะแปดสิบบาท ก็เหมือน process ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผมให้ดูรูปนะฮะ ส่วนนี้เป็นสีถูกๆนะครับก็เป็นสีรองพื้น เนี่ยมันเขียนไว้นะตรงนี้สีรองพื้นสเปรย์รองพื้นนะฮะสีเทา นี้ใช้ยี่ห้อถูกหน่อย สีรองพื้นมันอยู่ข้างในส่วนสีที่ พ่นจริงนะฮะอันนี้ก็เป็นสี ไพแลบนะค่อนข้างดีนิดนึงของ Nippon Paint นะ อันนี้ก็สีส้ม เอช สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ส่วนตรงตะเกียบก็จะเป็นสีดำนะ ก็ มีแค่นี้นะฮะก็ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำดูก็ลองทำได้นะ โอเคแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็ลองถามถามดูก็โชคดีครับสวัสดีครับ